ความไม่ยั่งยืน เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแน่นอน ความยิ่งใหญ่ คือความไม่ยั่งยืน ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ คือชีวิตที่อยู่ด้วยทาน ศีล เมตตา และกตัญญู ชีวิตที่มีความดี อาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้น ศาสนาพุทธ หนทางแห่งความสุข สิ่งที่ประหลาดใจให้กับชาวตะวันตกมากที่สุด คือเรื่องกาลามสูตร คือหลักในการพิจารณา 10 อย่าง มีดังนี้ คืออย่าเพิ่งเชื่อถือด้วยการได้ยินได้ฟังกันมา อย่าเพิ่งเชื่อถือด้วยการถือตามถ้อยคำสืบสืบกันมา อย่าเพิ่งเชื่อถือด้วยการตื่นข่าวลือ อย่าเพิ่งเชื่อถือด้วยอ้างตำรา อย่าเพิ่งเชื่อถือตลกหรือเหตุผล อย่าเพิ่งเชื่อถือด้วยการคาดคะเน อย่าเพิ่งเชื่อถือด้วยการคิดตองอาการที่ปรากฏ อย่าเพิ่งเชื่อถือเพราะเข้ากับความเห็นของตน อย่าเพิ่งเชื่อถือเพราะผู้พูดมีรูปลักษณะที่น่าเชื่อถือ อย่าเพิ่งเชื่อถือเพราะเห็นว่าสมณะนี้หรือผู้เป็นครูของเรา ศาสนาพุทธไม่ต้องการให้มีความเชื่อใดๆ โดยไม่ใช้ปัญญา เป็นศาสนาแห่งเหตุผล ศาสนาอื่นๆ เกือบทั้งหมดล้วนให้คำตอบอย่างฟันธงและแจ่มชัด และให้เชื่ออย่างไม่มีเงื่อนไข ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแห่งศรัทธาและความเชื่อ แต่เป็นศาสนาแห่งปัญญา ความเชื่อโดยไม่มีปัญญา ยิ่งเป็นกรงขังจิตให้หมกมุ่นหมุนเวียนอยู่ตรงเรื่องนั้นๆ โดยไม่เกิดปัญญาขึ้นมาได้เลย การห้ามไม่ให้เชื่อทุกอย่างตามที่ปรากฏตามหลักกาลามสูตรก็ครอบคลุมทั้งหมดแล้ว การที่พระพุทธเจ้าตรัสแบบนี้ ทำให้ฝรั่งทึ่งมาก เป็นศาสนาที่แปลก ไม่เน้นความเชื่อ ไม่เน้นศรัทธา แต่ข้ามขั้นไปใช้ปัญญาเลย สำหรับไอน์สไตน์ได้มาศึกษาพุทธศาสนา ได้อ่านกาลามสูตรก็แปลกใจว่า ศาสนา สอนไม่ให้เชื่ออะไรง่ายๆอยู่ด้วย ก็มีเหลือ ไอน์สไตน์ประทับใจมาก และเขียนเป็นบทความเพื่อให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า ศาสนาแห่งอนาคต เป็นศาสนาแห่งจักรวาล ศาสนาซึ่งตั้งอยู่บนประสบการณ์ ซึ่งปฏิเสธความเชื่อที่ไร้ข้อพิสูจน์ หากมีศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ซึ่งพอจะรับมือกับความต้องการ ทางวิทยาศาสตร์ได้แล้วก็ ศาสนานั้นก็คือ ศาสนาพุทธ เขาบอกต่ออีกด้วยว่า ศาสนาพุทธมีคุณลักษณะที่เราคาดหวังว่า จะให้เป็นศาสนาแห่งจักรวาล ศาสนาพุทธไม่ยึดติดกับพระเจ้า ไม่ส่งเสริมความเชื่อที่งมงาย ไม่เกี่ยวข้องกับเทวนิยม ศาสนาพุทธ เกี่ยวพันกับธรรมชาติและจิตวิญญาณ โดยถือว่าเป็นองค์รวมเดียวกันอย่างมีความหมาย ศาสนาที่แท้จริงต้อง ไม่วางอยู่บน ความกลัวชีวิต ความกลัวตาย และศรัทธาอย่างไม่ลืมหูลืมตาแต่เชื่อด้วยความภาคเพียร ตามความรู้ที่มีเหตุและผล นักวิทยาศาสตร์พยายามคิดอยู่ตลอดเวลา พยายามคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมา เพื่อสนองความสุขทางรูปธรรม ของมนุษย์ โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนพระเจ้า แต่ยิ่ง ประดิษฐ์คิดค้นกลับรู้สึกว่ายิ่งห่างจากความสุขที่แท้จริงมากขึ้นทุกทีทุกที อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เอง ก็เคยตั้งคำถามทำนองที่ว่า ทำไมวิทยาศาสตร์ประยุกต์เหล่านี้ ซึ่งทำให้ชีวิตมีความสะดวกสบาย และทำงานง่ายขึ้นจึงไม่สามารถก่อให้เกิดความสุขที่แท้จริงแก่เราได้ ทุกวันนี้ เรามีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดี เรามีไมโครเวฟมีเครื่องปรับอากาศมีตู้เย็น มีจอ LCD มีเทคโนโลยีนาโน ทำไมถ้าเทียบแล้วเรากลับมีความสุขน้อยลง เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะวิทยาศาสตร์ไม่ได้ศึกษาที่ตัวมนุษย์ วิทยาศาสตร์ไม่เคยศึกษาแม้แต่น้อยว่าจิตของมนุษย์มีลักษณะอย่างไร ถ้าเปรียบเทียบสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ก็เหมือนลูกธนู แล้วจะยิงตรงเป้าได้อย่างไร ในเมื่อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป้านั้นอยู่ตรงไหน วันนี้วิทยาศาสตร์ แก้ได้แค่ธรรมชาติภายนอก วิทยาศาสตร์ไม่สามารถแก้ไขปรับปรุงธรรมชาติภายในตัวมนุษย์ได้เลย ทำไมคนทำให้คนเป็นคนดีไม่ได้ แก้นิสัยคนไม่ได้ เวลาคนมีความทุกข์ทางใจก็แก้ไม่ได้ วิทยาศาสตร์พยายามจะช่วย แต่ก็ได้เพียงแค่สารเคมีมาสกัดเป็นยานอนหลับ ยากล่อมประสาทเพื่อแก้ไขสุขทางใจเพียงชั่วขณะเวลาหนึ่งเท่านั้น และมีคำถามว่า ในเมื่อเราต้องการอยู่บนโลกนี้ที่มีรูปที่งดงาม รสชาติที่อร่อย กลิ่นหอมสดชื่น เสียงที่ไพเราะ สัมผัสที่นุ่มนวล ทำให้ชีวิตมีความสุข แล้วเราจะไปค้นหาสัจธรรมความจริงที่สุขกว่านี้ทำไม ในเมื่อความสุขมันก็อยู่แค่เอื้อมเท่านี้ แต่ถ้าคิดแบบนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับสุกรที่ดื่มด่ำกับรสชาติของอาหารที่ไม่รู้จุดจบของตัวเอง ยิ่งหลงใหลในอาหารมากเท่าไหร่ มันก็จะพบจุดจบเร็วขึ้นเท่านั้น เช่นเดียวกับมนุษย์ ยิ่งหลงใหลในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียงสัมผัสมากขึ้นเท่าไหร่ กิเลสตัณหาก็จะเผาผลาญให้รุ่มร้อน และถึงจุดจบเร็วขึ้นเท่านั้น แม้ว่าเราไม่สามารถปฏิบัติได้ถึงเข้าสู่ขั้นมรรคญาณ แต่เพียงแค่สามารถกำหนดสติให้มีจิตที่เป็นสมาธิ ผลที่ได้ก็ทำให้สามารถดำรงชีวิตในโลกปัจจุบันได้อย่างรู้เท่าทัน และมีความสุขอย่างแท้จริง มากกว่าที่จะไปหลงกับความสุขปลอมๆ ซึ่งผูกเราด้วยกิเลสและตัณหา และจิตอันเป็นสมาธิจะเป็นต้นทุนให้เราสามารถเข้าถึงมรรคญาณในชาติภพถัดไปได้ สำหรับทานศีลภาวนาเป็นหลักใหญ่ของการเจริญกุศลเพื่อขจัดเกลากิเลส สิ่งที่เป็นกุศลแก่ตัวเรามากที่สุด ขจัดกิเลสได้มากที่สุด และเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นที่แท้จริงมาจากภาวนา และต้องเป็นบุญกิริยาแบบวิปัสสนาภาวนาเท่านั้น ที่จะสามารถละกิเลสให้เบาบางจนหมดสิ้นได้ เพราะจะเกิดปัญญารู้ลักษณะที่แท้จริง เข้าใจถึงความจริงที่ปรากฏ เป็นบุญของพวกเราทุกคนที่ได้เกิดมาพบหนทางแห่งมรรค ซึ่งเป็นทางปฏิบัติไปสู่ความเข้าใจในความจริงที่แท้ๆ ซึ่งแม้แต่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก็ยังไม่รับโอกาสนี้ ถ้าเราละเลยไป ไม่รู้ต้องเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติ ที่เราจะได้รับโอกาสเช่นนี้ หรืออาจจะไม่มีโอกาสนี้อีกเลยก็ได้ พระพุทธองค์ชี้หนทางแห่งความหลุดพ้นให้เราแล้ว หนทางอันเป็นความสุขที่เป็นอมตะนิรันดร์กาลนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ได้มาอ่านมาพูดเรื่อง ศาสนาพุทธหนทางแห่งความสุขที่แท้จริงครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันมา ณ ในที่นี้ด้วยเช่นเดิม หากถูกใจอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ขอให้ทุกท่านได้พิจารณาและมหาพิจารณาในการใช้ชีวิตอยู่ในยุคเทคโนโลยีที่ทันสมัย ขอบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ส่งผลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดี ที่จะเข้าปีใหม่นี้ มีความสุขทุกท่าน